เมื่อชาวเวียดนามเข้ามาเล่าประสบการณ์การใช้บริการรถบัสระหว่างเมืองระดับ VIP ที่ดีที่สุดในประเทศไทย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ES-NEWS ก็มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับ โดยวันนี้จะเป็นความคิดเห็นชาวเวียดนาม หลังมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งของชาวเวียดนามที่ได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรถบัสระดับ VIP ของสมบัติทัวร์จากกรุงเทพมหานครไปยังเชียงใหม่ ชาวเวียดนามจะประทับใจเพียงใดนั้นรับชมได้ใน EP นี้เลยครับ แต่ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปฟังความคิดเห็นชาวเวียดนามนั้น อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้กล่าวว่า ในประเทศไทยเขาใช้รถแบรนด์ยุโรปมาตรฐานและคุณภาพ ไล่มาตั้งแต่การบริการไปจนถึงรถบัสที่ดีมาก แถมมีระบบคมนาคมที่ทันสมัย ทำให้การเดินทางโดยเฉพาะทางรถประจำทางนั้นมีเสน่ห์มาก ข้อดีอย่างหนึ่งของเมืองไทยคือ เวลาเดินทางถึงจุดแวะพักเพื่อกินหรือดื่ม แต่รถก็ยังสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ดับเครื่องเหมือนที่เวียดนาม รถควรเย็นและสะอาดอยู่เสมอ ส่วนชาวเวียดนามท่านถัดมาได้กล่าวว่า โครงสร้างพื้นฐานการบริการในทุกพื้นที่โดยทั่วไปแล้วน่าประทับใจมาก เวียดนามควรเรียนรู้จากประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาครับ ลาวดูโอเค แต่มีนักท่องเที่ยวไม่กี่แห่ง เมืองไทยน่าสนใจกว่าเยอะ คอมเมนต์ต่อมาครับ รถสวยมีสไตล์ การบริการนั้นมืออาชีพมาก ต่างจากรถยนต์นั่งที่เวียดนามจริงไหมล่ะ คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่า ผมก็อยากให้เวียดนามมีรถแบบนี้ด้วย ผมชอบรถที่มีห้องน้ำแบบนี้ หวังว่ารถในเวียดนามจะมีเหมือนกันนะทุกคน ส่วนท่านถัดมาได้มีมุมมองว่า ทำไมรถโดยสารคันนี้ถึงแปลกจัง เท่มาก ที่นั่งดูเหมือนที่นั่งบนเครื่องบินเลย คอมเมนต์ถัดมาครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่วิเศษมาก วัฒนธรรมที่สวยงาม อาหารอร่อยและคนก็น่ารัก คอมเมนต์ถัดมาครับ บริษัททัวร์ถอดที่นั่งเครื่องบินชั้น First Class แล้วนำมาใส่รถทัวร์หรือไม่ ส่วนท่านต่อมาได้มีมุมมองว่า ต้องใช้เวลานานแค่ไหนที่จะนำเข้ารถคันนี้เพื่อตอบสนองความต้องการการเดินทางของชาวเวียดนาม ส่วนชาวเวียดนามท่านถัดมาได้กล่าวว่า เป็นทริปที่สัมผัสประสบการณ์ที่น่าสนใจมาก และภายในรถต้องเรียกว่าดีที่สุด คอมเมนต์ถัดมาครับ เมื่อไหร่จะมีรถ VIP แบบนี้ที่ทางเหนือของเวียดนามบ้าง ส่วนท่านถัดมาได้มีมุมมองว่า ดูรถคันนี้แล้วจะหลงรักคนเวียดนาม บอกฉันทีว่าเมืองไทยเป็นยังไงบ้าง คุณไม่จำเป็นต้องไปไกลถึงยุโรปหรืออเมริกา ส่วนท่านถัดมาได้มีมุมมองว่า อยากมีรถแบบนี้วิ่งจากเวียงจันทร์ของลาวไปฮานอยของเวียดนามจัง จะได้เห็นทิวทัศน์ข้างทางบ้าง คอมเมนต์ต่อมาครับ รถเมล์เวียดนามบางคันควรเรียนรู้วิธีการให้บริการจากประเทศไทย ส่วนท่านถัดมาได้มีมุมมองว่ามันดีเกินไป ประสบการณ์นั้นน่าสนใจมาก ส่วนท่านต่อมาได้กล่าวว่ารถคันนี้เงียบและเท่มาก เวียดนามมีรถบัสเปรียบเทียบที่นั่งพนักพิงสูง แต่เบาะนั่งสูงสุดมีเพียง3แถว และก็ไม่มีห้องน้ำ ส่วนท่านถัดมาได้กล่าวว่าเชียงใหม่บนเขาอากาศสดชื่นเย็นสบาย เหมือนทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศของเราในเดือนตุลาคม คอมเมนต์ต่อมาครับ ทาโก้เวียดนามได้ประกอบรถแบบนี้ที่เวียดนามแล้ว เตรียมตัวสัมผัสได้เลยอีกไม่นาน ส่วนทาโก้ของเวียดนามนั้นคือบริษัทรถยนต์ที่ครองตลาดอันดับหนึ่งของเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ตามระเบียบของรัฐบาลไทย รถเมล์ต้องควบคุมเวลาในการเดินรถ มีสถานีตรวจรถ พนักงานต้องลงมาปิดเวลา และถูกติดตามด้วย GPS เพื่อไม่ให้รถวิ่งเร็วหรือช้ากว่าเวลาที่กำหนด สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากรถเวียดนามคือ ถ้ารถเสียหรือวิ่งต่อไปไม่ได้ หรือต้องซ่อมและรอนาน จะมีบริการเปลี่ยนรถคันใหม่ทันที แต่ไม่ต้องจ่ายค่าโดยสารเพิ่มเติม แต่รถที่เวียดนามบังคับให้ลูกค้ารอจนซ่อมเสร็จ ถ้าลูกค้าต้องการเอารถอีกคัน ต้องจ่ายค่าตั๋วเอง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ทุกที่ในเมืองไทยนั้นดูสะอาดมาก คอมเมนต์ถัดมาครับ รถนั่งส่วนบุคคลของเวียดนามอาจรุ่นใหม่กว่า แต่คุณภาพการบริการและความเป็นมืออาชีพของพนักงานโดยสารระหว่างเมืองของประเทศไทยนั้นเหนือกว่าเวียดนามมาก ส่วนท่านต่อมาได้กล่าวว่า ในไทยเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ภายใน 1 ชั่วโมง โดยเครื่องบินโดยการจองตั๋วล่วงหน้า 1-2 เดือน ตามโปรโมชั่นของสายการบินในราคา 590 บาท หรือ 388,000 ดอง ในสกุลเงินของเวียดนาม ประหยัดเวลาได้มาก คอมเมนต์ถัดมาครับ เราเคยไปเที่ยวเชียงใหม่โดยสมบัติทัวร์ VIP มีอาหารเสิร์ฟแบบไม่จำกัด เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ผู้โดยสารคนเดียว อาหารจานเดียว ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม พวกเราคนไทยก็ชอบแบบนี้ พักผ่อนและทานอาหารโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทำหน้าที่ได้ดีสมบัติทัวร์ คอมเมนต์ถัดมาครับ ถนนในประเทศไทยนั้นสะอาดกว่าเวียดนามและกัมพูชามาก ส่วนท่านต่อมาได้กล่าวว่า หวังว่าคุณภาพการนั่งรถบัสที่เวียดนามจะดีพอๆกับเมืองไทย มีพนักงานที่รักการบริการและสะอาด ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์ชาวไทยนะครับเขาได้กล่าวว่ายินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวเวียดนามนะ ถึงจะมีพวกนักเลงคีย์บอร์ด แต่เราก็พร้อมที่จะมองข้าม เพราะคนดีและไม่ดีก็มีกันอยู่ทุกประเทศ ขอบคุณที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทย และหวังว่าคุณจะได้รับประสบการณ์และความทรงจำดีๆกลับบ้านนะ ส่วนท่านต่อมาได้กล่าวว่ารถคล้ายกับรถยุโรปและอินโดนีเซียมาก พื้นที่ขนาดใหญ่เท่ากับรถบัส2ชั้นของทาโก้ ช่องเก็บสัมภาระไม่สูงเท่ากับรถในเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ รถคันนี้ภายในดูสวยมาก และอุปกรณ์ก็ทันสมัย ในเวียดนามไม่มีรถแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ เก้าอี้ตัวนี้ทันสมัยกว่ารถนอนของเวียดนาม เพราะมีหน้าจอทีวีและพอร์ตชาร์จ แต่ไม่สบายเหมือนรถเวียดนาม ถ้าพูดถึงรถนอน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรถหรือเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นรถใหม่หรือนุ่ม แต่ต้องบอกว่าในเวียดนามมีรถนอนที่ดีกว่านี้เพียงไม่กี่คันเท่านั้น ส่วนชาวเกาหลีท่านนี้ก็ได้มาตอบเม้นบนว่า ที่กล่าวว่ารถนอนในเวียดนามอาจจะเงียบที่สุดในโลก ประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหมดในโลกใช้เบาะรถยนต์ แม้แต่ประเทศเกาหลี ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดรถยนต์นั่งส่วนบุคคลรุ่นแรกของเวียดนาม การติดตั้งและดัดแปลงเตียง2ชั้นก็เป็นเอกลักษณ์ของมันด้วยเช่นกัน แต่คุณรู้ไหมว่าทำไมในประเทศที่พัฒนาแล้ว รถยนต์นั่งส่วนบุคคลอาจจะมีขนาดใหญ่เป็น2เท่าของเตียงของพวกเขาแต่ผู้คนก็ยังไม่ทำเตียง ก็เพราะเนื่องจากเตียงไม่เคยได้รับการพิจารณาว่าปลอดภัยในการเคลื่อนย้ายคน จึงไม่ได้ทำขึ้นมาง่ายๆแบบนั้น ส่วนเจ้าของเม้นต์ก็ได้มาตอบกลับว่าที่นั่งก็ปลอดภัยเช่นกัน ไม่ว่าจะนั่งรถปลอดภัยหรือไม่ก็ตาม ขึ้นอยู่กับผู้ขับขี่และระบบความปลอดภัยของรถ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เขาได้กล่าวว่าทางตะวันตกของเวียดนามมีรถ VIP 20 เตียง และดีกว่ารถคันนี้มาก ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวเวียดนามที่มีต่อรถบัสแบบ VIP กรุงเทพเชียงใหม่ของบริษัทสมบัติทัวร์นะครับท่านผู้ชมล่ะครับ ฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับตอนนี้แอดมินเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ